สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ต่อไปนี้จะได้นำเรื่องสำคัญมาเล่าให้ท่านฟัง คือเรื่องเล่าจากการลืม เมื่อลืมแล้วจะนำมาเล่าได้อย่างไร จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังครับ บทนำ เมื่อวัยล่วงเลยถึงปลายทางของชีวิต สมองที่เคยจดจำได้แม่นยำกลับเริ่มสั่นคลอน ความทรงจำเก่าๆ ถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่า บางวันเรื่องสำคัญกลายเป็นเรื่องลืมได้ง่าย บางวันเรื่องไม่สำคัญกลับวนเวียนในหัวอยู่ทั้งวัน ชีวิตในวัยชราจึงเหมือนการเดินอยู่ในบ้านเก่าที่คุ้นเคย แต่มีบางห้องที่เริ่มปิดตาย บางประตูที่ไขไม่ออก และบานหน้าต่างที่มองออกไปแล้วไม่รู้ว่าโลกข้างนอกเป็นของใคร หลายคนกลัวการหลงลืม รังเกียจมันเหมือนโรคร้ายที่คุกคามศักดิ์ศรี แต่สำหรับใครบางคน การลืมกลับไม่ใช่แค่ความเสื่อมถอย หากคือกระบวนการเงียบงันที่ค่อยๆ ปลดปล่อยเราออกจากภาระของการจดจำ เรื่องเล่าจากการหลงลืมจึงไม่ใช่เพียงบันทึกของชายชราผู้หลงลืม แต่คือภาพสะท้อนของมนุษย์ทุกคนที่วันหนึ่งอาจต้องเผชิญกับคำถามเดียวกัน ณ บ้านไม้ชั้นเดียวหลังเก่า ตั้งอยู่ท้ายซอยเงียบงัน ร่มรื่นด้วยต้นมะม่วงและพู่ระหงที่แผ่กิ่งครึ้มเหนือชายคา พ่อเฒ่าสิงห์ ชายชราอายุ 70 กว่า อาศัยอยู่คนเดียวมาหลายปีแล้ว หลังจากลูกชายต่างแยกย้ายไปทำงานในเมืองใหญ่ ทิ้งไว้แต่โทรศัพท์กับเงินเดือนละไม่กี่พันโอนเข้าบัญชี แต่พ่อเฒ่าสิงห์ไม่เคยคิดว่าตัวเองโดดเดี่ยว เขายังมีเพื่อนเก่าอยู่มากมาย บางคนก็อยู่ในรูปของรูปถ่ายบนฝาผนัง บางคนก็เป็นเพียงเสียงในหัวที่คุยด้วยเวลานั่งกินข้าว หรือยามเดินเล่นรอบบ้าน ช่วงหลังมานี้พ่อเฒ่าเริ่มหลงลืม มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างการวางแว่นตาไว้ตรงไหน หรือลืมว่ากินข้าวกินยาหรือยังในตอนเช้า บางวันเขาลืมว่าลูกชายคนโตชื่ออะไร ต้องนั่งทบทวนจากสมุดบันทึกที่ลูกสะใภ้เขียนไว้ให้อย่างละเอียด มีครั้งหนึ่งเขานึกอยากกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ตอนตี 5 เขาแต่งตัวเรียบร้อย ขับรถคันเก่าคู่ใจออกจากบ้าน คิดไว้ว่าจะไปร้านเจ้าประจำที่ตลาดโต้รุ่ง พอขับไปถึงถนนใหญ่ กลับนึกไม่ออกว่ากำลังจะไปไหน จะไปทำอะไร รถยังแล่นต่อไปอย่างช้าๆ ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า แกมองสองข้างทางด้วยสายตาเลื่อนลอย แล้วจอดรถข้างทาง นั่งนิ่งอยู่นานเป็นชั่วโมง จะไปไหนนะเนี่ย เขาถามตัวเองเบาๆ ในความเงียบ เขาได้ยินเสียงนกร้องกับเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง และในที่สุดก็จำได้ แต่มันก็สายไปแล้ว ร้านปิดพอดี เขาหัวเราะกับตัวเองเบาๆ เหมือนคนพอใจในชัยชนะเล็กน้อย แม้จะช้าไปหน่อย การลืมไม่ได้น่ากลัวเสมอไป พ่อเฒ่าสิงห์คิดแบบนี้ บางทีมันก็คล้ายการเล่นซ่อนหา คำตอบยังอยู่ตรงนั้น เพียงแต่มันแอบไปอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของหัวใจ รอเวลาที่เราจะหาเจอ แต่บางครั้งอาการลืมมันก็มืดมนกว่านั้น มีวันหนึ่งเขาเปิดลิ้นชักเจอกล่องไม้เล็กๆ ข้างในมีสร้อยลูกปัดเก่าๆ กับจดหมายจ่าหน้าถึง คุณสิงห์ผู้เป็นที่รัก ลายมือสวย น่าจะเป็นของแม่ศรีภรรยาเขานั่นเอง แม่ศรี เขาเอ่ยชื่ออย่างแผ่วเบาก่อนจะขมวดคิ้ว แม่ศรีไหนนะ แกนั่งอ่านจดหมายอยู่พักใหญ่ ทุกคำเต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใย และคำอำลาที่แกแทบ ไม่จำได้เลยว่ารับมันไว้เมื่อใด หลังวางจดหมายลง แกนั่งเงียบอยู่นานมาก จนพระอาทิตย์คล้อยต่ำ สุดท้ายก็เพียงถอนหายใจแล้วเดินออกไปนั่งใต้ต้นพู่ระหง ลมเย็นพัดผ่าน แกหลับตาเงียบๆ ราวกับกำลังฟังเสียงใครบางคนที่นั่งอยู่ข้างๆ แกอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าเคยรักใครมากแค่ไหน หรือเคยเสียใจเพียงใด เรื่องใดในชีวิต แกอาจลืมแม้กระทั่งอายุของตัวเอง วันเกิดของลูกชาย หรือเหตุผลที่ต้องตื่นขึ้นมาในแต่ละเช้า แต่ละเช้า ผู้เฒ่าสิงห์นั่งพิงพนักเก้าอี้โยกเบาๆ ใต้ต้นพู่ระหง ใบไม้ร่วงลงมาข้างๆ เท้า กลิ่นแดดยามบ่ายอวลตลบปนกับกลิ่นไม้เก่าและยาหม่องที่แต้มขมับไว้ แกเพิ่งกินข้าวเที่ยงเมื่อครู่ หรืออาจจะยัง แกไม่แน่ใจ รู้สึกมึนเบาๆ เริ่มคลืบคลาน คล้ายกับตอนเมื่อวานที่กินยาความดันซ้ำสองรอบ ทั้งที่กินไปแล้วแต่ลืมไปว่าได้กิน กว่าจะรู้ตัวก็หน้ามืด มือเย็น นอนแน่นิ่งไปเกือบชั่วโมง เพราะกินยาเกินขนาด การลืมมีทั้งคุณและโทษ โอ้ย แกพึมพำกับตัวเอง เสียงเบาราวกับกลัวว่าความคิดของตัวเองจะได้ยิน ลืมว่าใครเคยเป็นศัตรู อันนี้ก็เหมือนได้เริ่มต้นใหม่ ลืมว่าเคยเป็นลูกหนี้ใคร บางทีก็หลับสบายขึ้นนิดหนึ่ง ลืมความเจ็บปวด บางครั้งก็คือการให้อภัยที่ไม่ต้องออกเสียง แต่ลืมกินยา ลืมล็อกประตูบ้านตอนกลางคืน ลืมปิดเตาแก๊ส ก็อันตรายไม่น้อย การลืมทำให้ร่างกายทรุดโทรม บางการลืมอาจพาไปสู่จุดที่ไม่มีวันได้แก้ไขอะไรอีกเลย ต้องยกยอดไปตอนที่ 2 แล้วล่ะครับว่า ชีวิตของผู้เฒ่าสิงห์ที่หลงหลงลืมลืมๆ นั้น จะจบอย่างไร กรุณาอย่าลืมติดตามนะครับ เอาละครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ